เนี่ยฮะ ถุงดำเนี่ยนะฮะ ถุงตะข่ายเนี่ยฮะ ที่เราใส่มีเดียไว้เนี่ยฮะพวกเปลือกหอยอะคาดามะถ่านหรืออะไรที่เรา มีเดียที่เราพอหาได้เนี่ยฮะ สภาพมันเป็นแบบนี้ เละเป็นโจ๊กเลย ไข้ขึ้น แอมโมเนียขึ้นในพวกนี้มันเน่ามันเน่า คือใช้ถุงเนี่ยไม่ work ผมเลยเปลี่ยนมาใช้เป็นไอ้พวกกระถางเนี่ยหมดเลย มันหมักหมมและไอ้ บางครั้งไอ้ ปลาเนี่ย มันเอาเอาตัวไปถูๆกันเนี่ย ถูกับไอ้ถุงตะข่ายเนี่ยฮะ ไข่มันก็ตกลงไปในนี้แหละ ตกฝังไปในนี้เลยเลย แล้วปลามันก็โตอยู่ในนี้เลย ไอ้ลูกปลาเนี่ยไอ้ฮาริโกจังเนี่ยมันก็โตอยู่ในถุงเนี่ยออกไม่ได้มันก็ตายอยู่ในนี้ เราไม่ควรมีอยู่ในในอ่างเลย ไม่ควรมี ให้มันคลีนๆอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะ แล้วผมก็ใส่มันไว้ในกระถางเนี่ย แยกไม่ให้ปลามันไป สัมผัสไอ้ถุงนี้ได้แล้วมันเคลอะมากเนี่ยฮะสำคัญมันเน่าอย่างนี้เลยพอแดดออกมาเนี่ยมัน มันจะเน่าอย่างนี้เลยไอ้ถุงพวกนี้อย่าใช้นะ แนะนำว่าอย่าใช้มัน แล้วมืออย่าไปจับมันตรงๆนะฮะไอ้ไอ้ ถ้าเราจับไอ้ ไอ้ไอ้แบคทีเรียเนี่ยฮะ มันไปกัดมือเรา มันไปกัดมือเรามือแห้งเลยแหละ อย่าพยายามสัมผัสมันถ้าจะสัมผัสมันก็ต้องใส่ถุงมืออย่างเงี้ยฮะ
Wow.
ผมเคยจับแล้วก็ มือแห้ง น้ำของมันมันกระเด็นล้นโดนเราเนี่ยนะน้ำน้ำไอ้ แบคทีเรียพวกเนี้ย มันเหมือนน้ำกรดอ่ะมันมากัดผิวแห้งเลย พวกนี้มันมีเป็นเขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตอะไร อย่าอย่าจับมันโดยตรง มือแห้งมันเข้าไปใน ซอกเล็บอะไรพวกเนี้ย ไม่ดี แนะนำว่า ไอ้ถุงเนี่ยอย่าอย่าใช้มัน เนี่ยผมเคยซื้อมาปีที่แล้วนะถุงเนี่ยฮะเอามาใส่มีเดียอะไรเงี้ยแหละมันเละมันเน่า เอาออกไปแล้วไอ้ปลามันชอบมาถูกับไอ้เนี่ย ตัวปลามันมาถูกันเนี่ย เอาไข่มันมาถูมั่งเอาตัวมาถูมั่งอะไรเงี้ยมันคันหรืออะไรไม่รู้ แล้วไอ้ไข่มันก็มาฝังอยู่ในเนี้ย แล้วลูกปลามันก็อยู่ในเนี้ย ไม่ work อย่าเนี่ยผมเลยเปลี่ยนเป็น เป็นกระถางไงฮะ กระถาง กระถางอันนี้ไซส์มันเล็กหน่อย ซื้อจากไดโซนะฮะ อันเนี้ยมันก็จะมีสองไซส์ไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กแต่ไซส์เล็กมัน ใส่อะคาดามะไม่ค่อยได้เยอะอะคาดามะเนี่ย ไม่ให้ไม่ให้เกิดน้ำเขียวอ่ะไม่ให้มันเกิดน้ำเขียวมันจะปล่อยกรดออกมา เนี่ยฮะ ผมจะ ผมไม่เอาแล้วถุงเนี้ย ถุงเนี้ยผมจะไม่ใช้ คือใช้ก็ เอาไว้ในในกระถางเนี่ยฮะ แบคทีเรีย ไว้ในกระถางปลาเนี่ยมันจะเข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว มันจะเข้าไปอยู่ในนี้ไม่ได้เลย มันจะปะปนกันไม่ได้ ก็เลย นะแยกไว้เนี่ยน้ำก็ใสคลีน นะฮะ เราไม่ต้องการน้ำ clean water ก็ต้อง ใส่อะคาดามะเนี่ย ให้น้ำมันคลีน ใส่ไว้แล้วก็มีป้ายชื่อแปะไว้เสียบไว้อย่างเงี้ยฮะมันไม่ปนกันนะฮะ ปลามันเข้าไปไม่ได้ อันนี้เอาไว้ อนุบาลพวกมิจิงโกะทั้งนั้นเลยฮะ ขวดขวดนั้นก็ ทำมิจิงโกะไว้ ไว้แจกเขาให้ลูกค้ามั่งอะไรเงี้ยถ้าเป็นมิถ้ามีลูกค้านะแต่แต่คือทำไว้เฉย เนี่ยถ้ามันแล้วก็เหมือนเหมือนฟิลเตอร์ฮะกรองกรองได้ อ่ามีขยะมีอะไร มีขยะมีอะไรพวกเนี้ย อ่าเราจะตักอะไรโดนเข้าไป อ่าเข้ามาเหมือนเป็นฟิลเตอร์ตัวกรองอะไรพวกนี้ฮะ อืม มันกบมันทิ้งไว้ในนี้ ได้ ฝุ่น อย่างเงี้ยน่าจะโอเคกว่า เราจะไม่เอาเอาถุงเนี่ยไป ถุงมีเดียนี่ไป โดยตรง จะแยกไว้อย่างเงี้ยฮะ แยกไว้อย่างเงี้ย ที่จะมีก็คือเนี่ยฮะก็จะมี ตัวที่มันจะเสียดสีได้ก็คือ ไอไอ ไอ เตียงวางไข่เนี่ยฮะ แบบนี้ก็ดี คือไข่มันไม่ร่วงลงพื้น ไข่ร่วงลงพื้นโอกาสจะติดเชื้อราเนี่ยสูง เพราะว่าข้างล่างในน้ำข้างล่างในพวกสิ่งสกปรกมันจะอยู่ข้างล่างนั่นนะฮะ ไอ้ตะกอนหนักๆของหนักๆ มันจะอยู่ด้านล่างสุด ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีพวกหนอนพวกอะไรพวกเนี้ยมันจะมากัดแทะไข่ได้ แต่ถ้ามันไข่มันลอยอยู่ในเนี่ยมันอยู่ในช่องเนี่ยมันไม่ตกลงไปไปพื้นเนี่ยฮะ โอกาสที่จะ เป็นเชื้อราอะไรแกก็จะน้อยกว่า และอย่างน้ำที่อยู่ด้านบนนี้ก็คือจะ สะอาดกว่าน้ำที่อยู่ด้านล่าง เป็นปกติอยู่แล้ว ไอไอสารเคมีหนักๆเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างล่างสุด ไอที่คลีนที่สุดก็คืออยู่ด้านบนใช่ไหมฮะ อืม น้ำมันเขียวๆอย่างเงี้ยอ่า เขียวๆเงี้ยเราเอาไปเลี้ยงมิจิงโกะเลย ตักออกมา เนี่ยน้ำเขียว น้ำ green water ตักไปให้มิจิงโกะมัน สารอาหาร น้ำน้ำมันเขียวมากเนี่ยก็คือสารอาหารมันมาก สารอาหารเราก็ต้องลดสารอาหารลงไป เอา ไม่งั้นบูมสาหร่ายมันจะบูมเขียว อ่ามันเขาเรียกอะไร มันจะไปแย่งออกซิเจนปลาแต่เรามีออกซิเจนอยู่แล้ว เถอะเน่า นะฮะ ก็เติมน้ำ <coughs> สะอาดเข้าไป เติมลงเนี้ย เติมลงไปทางนี้ก่อน ไม่ให้มันไม่ให้ฝุ่นมัน ฟุ้งไงไม่ให้มันฟุ้งเป็นเป็นประมาณลดแรงกระแทกไปในตัว อ่าลดแรงกระแทก ไม่ต้องไปโดนปลา นี่ก็ใช้ดี ตัวนี้ใช้ดีสุด อลูมิเนียม เคสตัวนี้เป็นอลูมิเนียม มีน้ำหนักหน่อย แข็งแรง ของทากากิ ซื้อมาหลายตัวเลยแหละ มาลองใช้ดูว่าอันไหนจะ work สุด ปรากฏว่าไอ้เนี่ย รุ่นเนี้ย ใช้ดีที่สุด นะกดแล้วล็อกด้วย กดแล้วก็ล็อก รุ่นอื่นๆวนเวอร์ ซื้อมา งั้นๆนะฮะ ระดับบารมี แต่ไม่ได้ใช้ ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ได้ใช้เลย อืมเนี่ย ต้องมีกาไว้ มีกาไว้อย่างเงี้ยคือมันจะ นกมันจะกลัว เออผม เนี่ย พารามิเซียม โซเรมชิเนี่ยโซเรมชิออกเสียงยาก มินิงโกะ บูม ไม่อด มีกินมีใช้นะ ไม่จำเป็นต้องเติมอาหารแล้วมั้งขนาดนี้ผมว่า น่าจะอิ่มอ่ะอืม เลี้ยงปนกันไปเลยฮะทั้งมิจิงโกะทั้งลูกปลาปนกันไปเลยฮะ มิจิงโกะ ปลาซิวข้าวสารญี่ปุ่น มันก็ต้องกินข้าวสารนี่ อืม มันอยู่บนท้องนาไอ้ข้าวพวกนี้มันก็ตกลงไปในท้องนา ตกลงไปมัน มันก็เปื่อยอย่างเงี้ยฮะข้าวมันก็เปื่อยเน่าแล้ว เป็นอาหารให้พารามิเซียมเป็นอาหารให้ ให้ พารามิเซียมอ่ะ แล้วก็ ไอ้พารามิเซียมก็มาเป็นอาหารให้มิจิงโกะนี่อีกทีหนึ่งไอ้มิจิงโกะก็ไปเป็น อาหารให้ไอ้ ไอ้ปลาซิวข้าวสารญี่ปุ่นอเมริกาเนี่ยเป็นทอดๆกันไป เนี่ยระบบนิเวศมันก็ประมาณนี้ฮะ แดดมันร้อน ทดลอง อะคาดามะใส่เข้าไป เนี่ยสภาพมันจะเป็นอย่างเงี้ย เคลอะเน่าอยู่เหมือนกัน นะฮะ น้ำใสประมาณนี้ตอนนี้ผมลองไม่ใช้อะคาดามะไม่ใช้อะคาดามะนะ อันนี้คือพวกนี้ใช้อะคาดามะน้ำสภาพน้ำเป็นแบบนี้ขนาดนี้แต่นี่ผมใช้แค่ filter mat เฉยๆไม่ใส่อะคาดามะเลย เห็นไหมฮะ filter mat ที่ เหลือจาก ใช้เลี้ยงปลาทะเลเนี่ยฮะ มันมีรูพรุนอยู่แล้วไอ้ filter mat เนี่ยพวกนี้มันมีรูพรุนอยู่แล้วแล้วก็มันก็เหมือน เป็นที่ให้แบคทีเรียมันอาศัย สภาพน้ำก็ใส และอีกอย่าง ใช่ไหมฮะแบคทีเรียมันก็อยู่ใน filter mat เนี่ยฮะ clean ด้วยเวลา ซักล้างนี่บิด บีบอย่างเงี้ยฉีดน้ำล้างง่าย ไม่ต้องใส่อะคาดามะก็ได้ใส่แค่ filter mat เนี่ย และอย่างก็เป็นที่ให้ปลามันหลบภัยด้วยนะถ้ามีนกบินมาเรื่อยอะไรเงี้ยมันอาจจะคล้ายๆเองเขาเรียกว่า แหนเทียมเหรอแหนเทียมไปผักตบชวาเทียมอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมฮะ ปลามันก็จะหลบไปอยู่ข้างล่างเนี่ย หลบไปอยู่ด้านล่าง ป้องกันตัวหลบร้อนหลบอะไรของมัน อยู่ในเนี้ย นะ เอาแหนเอาอะไรมาปูดโอ้โหมัน มันมันมันลามมันสกปรก เนี่ย filter mat ตัดให้มันสักครึ่งหนึ่ง ให้แค่แบคทีเรียมันอยู่ ผมเลี้ยงมียังโกยเพียบ ให้มันอยู่เนี่ยใช้แค่ filter mat อย่างเดียวไม่มีอะคารามาไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะใส่แค่เนี้ย เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียอันนี้น้ำใสไหมใสประมาณนี้ฮะใส ขอให้มีแบคทีเรียก็ น้ำก็ clean แล้วล่ะ สารอาหารมันเยอะเกินไปแล้วก็ระบายออก หายทิ้ง ไอ้ตัวเนี้ย ใช้ดีอยู่ ดูด เลนจากข้างล่างเนี่ยไอ้พวก ฝุ่นฝุ่นฝุ่น ข้างล่างเนี่ย เนี่ยผมดูให้ดู เราคลีน พวก ขี้ปลาหรืออะไรไม่รู้ สกปรกสกปรก ที่ใช้มาอันนี้ใช้ดีสุดละ ซื้อของร้านร้อยเยนไดโซมาไม่เคย work ก้องแก้ง อันนี้ถอดประกอบได้อะไรมันแข็งแรง ราคาค่อนข้างสูงนิดหน่อยพันกว่า พันกว่าเยนประมาณห้าร้อยบาทใช่ไหมฝุ่น ขึ้นมางี้เลย เศษซากพวกเนี้ย ขยะข้างล่างเนี่ย คลีน มันก็เป็นอาหาร ขยะขยะพวกนี้ฮะ อึงโกะปลาเนี่ยอึงโกะปลาโมนโมนเจอหอยก็ดูดไปเลย ก็ ให้มิจิงโกะมัน เนี่ยข้างล่างนี้มิจิงโกะทั้งนั้นนะฮะ เครียด มันชอบของเสีย ไอไอ ไอมิจิงโกะนี่มันชอบไออะไรสกปรกสกปรก ต้องใส่อะไรสกปรกสกปรกให้มัน พี เอส ดี บ้าง อ่าพารามิเซียมบ้าง ซีอิ๊วดำบ้าง อ่า อืม น้ำเขียวบ้างอะไรพวกเนี้ย ขี้ปลาอะไรพวกเนี้ย ใส่เข้าไป มันก็บูมเงี้ยฮะ แต่น้ำฝนเนี่ยโดนเมื่อไหร่นี่ร่วงหมดเลยนะฮะ ถ้าโดนน้ำฝนเนี่ยฝนตกมาเนี่ยไปเลย น้ำคงน้ำเขียวมิจิงโกะนี่ร่วงเลยเหมือนกัน ก็ต้องระวังเรื่องฝนด้วย เห็นไหมฮะ เยอะ ข้างล่างนี่ มิจิงโกะอ้าวเศษขยะ ดูดดูดดูดลงไปข้างล่าง ดูดเอางี้ก็ได้ ง่ายดี ทีแรกก็จะปล่อยเงี้ย ปล่อยสะดือเงี้ย อืม น้ำมันออกไปเยอะเกิน น้ำพุ่งจูดเลย นี่เนี่ยเราดูดดูดเงี้ยโฟกัสโฟกัสไปอย่างเงี้ยมันโอเค โอเคกว่า เนี่ยมันก็มาตันตรงนี้ ก็มาตันจากด้านล่างนี่ ก็ถอดออกมาได้ฮะ ใช้ดีแล้วก็ถอดมาได้ถ่ายมือเดียว เนี่ยนะถอดมาเนี่ยก็ทำสะอาดง่ายคลีนคลีนเงี้ยเราประกอบกลับเข้าไปใหม่ ประกอบกลับเข้ามาใหม่ ก็ใช้ดีอ่ะแค่นี้เอง ใช้ดีอยู่ แข็งแรงเพราะมัน เป็น เป็น พี วี ซี เป็นพลาสติกอ่ะ ค่อนข้างหนา นะฮะ แค่นี้ ล็อก ล็อกไว้กะ ก็ไม่หลุดไปไหน ไม่ขยับ เดินปรับระดับได้อะไรเงี้ย ซื้อมาทดสอบลองใช้อยู่หลายหลายหลายชนิดหลายอย่างเลยแหละแต่มาลงตัวไอ้ตรงนี้แหละ อิ่มไหม มีจิงโกะพอไหมไม่พอเดี๋ยวเติมให้ <laughs> เติมไปอีก เลี้ยงปนกันไปเลย ไม่ต้องโอ้ยให้อาหารวันละสามมื้อสี่มื้อไม่ต้อง เนี่ยมีกินมีใช้ตลอดทั้ง อืมเก็บไข่มา อ่า เก็บไข่มาก็ใส่ลงไปในนี้เลย ปลาโตสักหน่อยหนึ่ง เราก็ค่อยย้ายไป มาอนุบาล ตรงเนี้ยฮะ เนี่ยเอามาลอยไว้นี่บ้าง พวกนี้มีมินิโกะหมดฮะ เลี้ยงไว้เลย ลูกปลากับ มิจิงโกะอยู่ในนี้หมด เดี๋ยวคงจะ ขัดขัดทำสะอาดสักหน่อยหนึ่ง filter mat เนี่ยฮะ อย่างเงี้ย ใส่ลงไปเลย ปึ๊บ เหมือนผักตบชวาเทียมแล้ว มันจะได้เป็นที่หลบภัยด้วยอ่า ไอ้พวกนกพวกอะไรพวกเนี้ยหลบร้อนหลบ อะไรเงี้ยได้ใส่เข้าไปเงี้ยฮะ ใส่เข้าไปเลย แข็งแรง เนี่ย ทำสะอาดได้ด้วย อ่า ใช้ขัดได้เลย อะไรสกปรก อืมไอ้ไอ้ไอ้ลูกยุงนี่เพียบ มาใส่ เนี่ยขัดพวกสกปรกติดออบ เช็ดเช็ดแล้ว นะฮะ filter mat ไม่ต้องไปไหนนะฮะวางไว้เงี้ย มีเดียชั้นดีเลย แบคทีเรียมันก็อยู่ในนี้ฮะ แบคทีเรียมันก็อยู่ในนี้ไม่ต้องใส่ เนี่ย แผ่นน่าจะใหญ่กว่านี้หน่อย สักสองสามก้อน น้ำใสนะ เนี่ยใส่ลองใส่ดูก็ใส่ไว้วางไว้เฉยๆเนี่ย น้ำมันก็ใสสะอาดดี ใส่สักสองก้อนอย่างเงี้ยประมาณ ตัดแล้วเนี่ยขนาดพวกเนี้ย อืมนี่ขนาดนี้กำลังดี ครึ่งหนึ่ง อ่า ซักล้างกับบิด เวลาเอามาเออมันเยอะเกินไปพวกอะไรสิ่งสกปรกมันเยอะไปแล้วก็ เอาออกหน่อย เอาออกหน่อยนึงบิด บิด บิดบิดแล้วก็ ใส่เข้ามาใหม่ ให้ หลักการมันก็คือให้เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียแหละไอ้พวกรูพรุนพวกเนี้ย แบคทีเรียมันก็เข้ามาอาศัยอยู่ในนี้ น้ำสะอาดใส หินพวกนี้มันก็โอเคฮะมันก็ปล่อย กรดของมันออกมาให้ ตามธรรมชาติ กรดไอ้ไอ้พวก กรดอ่อนๆเนี่ยฮะทำให้น้ำใสแต่มันก็ใสไม่เท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้ คาดามะ ใส่เข้าไป หอยมาด้วยมาไงไม่รู้บานเลย ไข่หอยมากับอาคาดามะเนี่ย โอ้โหเอาออก เอาออกไปแล้วครั้งหนึ่งก็กลับมาอีกโอ้ยไอ้พวกหอยเนี่ย สักพักหนึ่งไม่ไม่เคลียร์มันบูมกลับมาอีก โอเคครับคลิปมันยาวเกินไปแล้วเดี๋ยว จะตัดคลิปแล้วนะครับ บูมมิจิงโกะ พันกว่าเยนพันสองร้อยเยน แพงไม่ต้องซื้อ เนี่ยซีอิ๊วนี่แหละ ซีอิ๊วดำนี่แหละ ขวดหนึ่งยี่สิบกว่าบาทสามสิบบาทนะฮะใช้ได้ ไฮโปนิกห้าร้อยเยน เนี่ยฮะ ข้าวสาร ใส่ไปเลย ช้อนหนึ่งแค่นี้เดี๋ยวมันก็ละลาย ละลายออกมา เดี๋ยวมันก็ละลายออกมา มันสักพักมันก็จะบวมละลายออกมาเป็นอาหารให้พวกนี้อีกทีหนึ่ง เป็นแป้ง ใส่มัทจะอะไรใส่ผงชาเหรอ ชาเขียวผงชาเขียว บางคนบอกให้ใส่น้ำข้าวอุ้ยนี่แหละข้าวนี่แหละเดี๋ยวมันก็กลายเป็นน้ำข้าวเองแหละ โอ้ยต้องเอาข้าวไปซาวน้ำเอาข้าวเป็นกิโลไปซาวเพื่อจะเอาน้ำข้าวมาเลี้ยงพวกนี้เหรอ เวิร์นเวอร์ไม่ใช่แล้วเนี่ยเอาข้าวไปใส่ลงไปเลย มันก็คือแป้งนี่แหละ ไอปลาซิวข้าวสารที่มันเกิดอยู่ในท้องนานี่ไม่มีใครเอาน้ำข้าวไปให้มันนะ ไม่เอาไม่ต้องเอาน้ำข้าวไป ข้าวกิโลนึงไปซาวเอาน้ำข้าวมาเลี้ยงปลาข้าวสารในทุ่งนาไม่ใช่หรอก ไอ้ข้าวพวกนี้มันก็หล่นลงไปเองอ่ะ ข้าวมันก็หล่นลงไปในท้องนาเองตามตามธรรมชาติอยู่แล้วไม่มีน้ำข้าวหรอกครับ นี่ข้าวพวกนี้มันตกลงไป เขาเรียกปลาซิวข้าวสารมันก็ มันก็เกิดวัฏจักรของมัน พารามิเซียมโทเรียมชีอะไรพวกนี้ปีจิงโกะมันเกิดขึ้นมาเป็นวัฏจักรมันกินกันมันจะทอดเนี่ยฮะ โอเคยี่สิบห้านาทีผมปิดคลิปแค่นี้นะครับ อันนี้ เอ บี ออสนะ ใช้ได้ อืม พี เอส บี เสริมเข้าไปเอาปีจิงโกะมันจะอดไหมพวกเนี้ยเอา มันก็กินกันไม่ทอดไอ้ พารามิเซียมเนี่ยมันก็กินนะฮะ พี เอส บี เนี่ยมันก็กิน เติม เนี่ย ไม่อดหรอก จะปิดคลิปก็ไม่ได้ปิดที่หกนาทีปิดแล้วครับ